สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นข้อสอบของ A-net ปี 50 นะครับ ปี 50 ก็โจทย์เนี่ยก็กำหนดให้มาเป็นว่า p -8 กับ 5 แล้วก็ q เนี่ยเป็น-15 -19 r เป็น 1 กับ-7 ครับ เป็นไอ้พวกเนี้ยคือเป็นจุดบนระนาบ ถ้า v เวกเตอร์ v เนี่ยเท่ากับ a เวกเตอร์ i บวก b เวกเตอร์ j กับส่วน a กับ b เนี่ยเป็นจำนวนจริง แล้วก็เวกเตอร์เนี่ยซึ่งมีทิศทางขนานกันบนเส้น ซึ่งแบ่งครึ่งมุม QPR แล้ว a ส่วน b เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใด วิธีทำเนี่ยก็คือเวกเตอร์ PQ กับ PR เนี่ยทำมุมอยู่ค่าหนึ่งนะครับ โดยมีเวกเตอร์ v เนี่ยพุ่งมาจากจุด P ให้มุมที่ถูกแบ่งครึ่งเนี่ยมีขนาดเท่าขนาดอันละเซตาเนี่ยเท่าๆกัน จากนั้นก็จะมีแบบกับจากสูตรของ dot เนี่ยเวกเตอร์เนี่ยทำให้เราทราบว่าถ้าเป็น2ข้อก็คือ cos theta เนี่ยจะเท่ากับ pr dot v เนี่ยส่วนด้วย absolute pr แล้วก็ absolute v ครับ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือ cos theta เท่ากับ pq dot v ส่วนด้วย absolute pq กับ absolute v ครับ แล้วก็แต่เนื่องจากมุมของเซตาเนี่ยมันมีขนาดเท่ากัน จึงจับด้านขวาของสมการเนี่ยมาเท่ากันได้เลย ก็คือจะพบว่าเซตาของ v เนี่ยตัดกันไป จากนั้นก็แทนค่า pr เป็น 9i ลบกับ 12j แล้วก็ไอ absolute pr เนี่ยเท่ากับ 15 จากนั้นก็แทนค่า pq เท่ากับลบ 7i ลบ 24j และ absolute pq เนี่ยเป็น 25 จากนั้นเราก็จะได้มาเป็น 9a ลบ 12b เนี่ยส่วน 15 จะเท่ากับลบ 7a ลบ 24b เนี่ยส่วนด้วย 25 จากนั้นพอเมื่อทำเสร็จแล้วก็สามารถย้ายข้างกันได้เลย เพราะว่าเป็นสมการแล้ว แล้วก็จะได้เป็นคำตอบก็คือ a ส่วน b เนี่ยเป็นลบ2ส่วน 11 ครับ